สวัสดีครับ บทเรียน อาร์ตแคม วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องฟอนต์นะครับ ฟอนต์ ฟอนต์มันจะมีอยู่สองแบบ สองแบบคือฟอนต์เส้นเดียวกับฟอนต์ที่เป็นเส้นคู่ ยังยังเอาในส่วนนี้ก่อนนะครับ เส้นเดียวเส้นคู่ อลองดูนะครับ โอเค ฟอนต์แบบ น่าจะเส้นคู่นะ อ่า โทษที อ่า อันนี้เป็นแบบเส้นคู่นะครับ โอเค อีกแบบหนึ่งเป็นเส้นเดียว นะครับ เส้นเดียวน่าจะเป็นพวก ดี เอ็กซ์ เอฟ พวกอะไรเนี่ย โอเค คือฟอนต์มันจะมีเส้นคู่อย่างนี้ก็ คือเราลูกเล่นมันจะเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นฟอนต์เส้นเดียวก็จะใช้ในการเขียนเหมือนเราเขียนปากกานะครับ เหมือนเราใช้ปากกาเขียนตัวหนังสือ พวกนี้มันก็จะสามารถใส่ลูกเล่นเข้าไปได้ ความหนาใช้พวกดอกวีบิด เพื่อแกะลงไปได้นะครับ การใช้งานมันก็แตกต่างกัน บางครั้งเราต้องการเขียน name plate ธรรมดา เราก็จะใช้ฟอนต์เส้นเดียว โอเค คราวนี้ฟอนต์บางคนใช้ฟอนต์นะครับ ฟอนต์รุ่นเก่า ก็จะเป็นรู้สึกจะเข้ารหัสแบบ เอส ซี นะครับ ไม่แน่ใจนะครับ อย่าอย่านั้นมาก แต่อธิบายให้เข้าใจคร่าวๆว่า เอส ซี ก็คือ ตารางเก็บ ตารางเก็บข้อมูลของมันมันมีน้อยนะครับ อ่า ก็ น่าจะได้ประมาณภาษาไทยภาษาอังกฤษได้แค่สองภาษา คือตัวหนังสือมันมีน้อยแค่สองร้อยห้าสิบหกช่อง แต่เขาก็พัฒนามาเป็น ระบบใหม่เข้ารหัสแบบ เข้าใจง่ายๆว่าเป็น Unicode นะครับ สามารถ มีได้เยอะมากได้หลายภาษามาก ไม่แน่ใจว่าได้รู้กี่ภาษา น่าจะเป็นร้อย ฉะนั้นก็คือก็จะมีช่องหนึ่งที่เป็นตารางว่าจากช่องนี้ถึงช่องนี้เป็นของภาษาไทยนะครับ จากช่องนี้ช่องนี้เป็นภาษาอังกฤษ จากช่องนี้ถึงช่องนี้เป็นภาษาอันนี้นะ อะไรเงี้ย วันนี้โปรแกรม ArtCam ของเรา จะ support Unicode นะครับ ฉะนั้นถ้าใครได้ฟอนต์ภาษาไทยมารุ่นเก่า ที่มันไม่เป็น Unicode มัน มันก็จะ พิมพ์แล้วมันก็จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม นั่นก็คือ มันไม่เป็น Unicode นะครับ น่าจะเข้าใจกันแล้วเนาะ คราวนี้เวลาหาฟอนต์มาก็หาที่เป็นฟอนต์ Unicode มา ใช้ โอเค คราวนี้ ฟอนต์ภาษาไทยทั่วไปที่เราใช้ มันก็จะมี ก็จะเป็นแบบสองเส้น นะครับ คราวนี้ก็จะมีที่ เพื่อนๆแจกในบทเรียน ArtCam ที่เป็นเส้นเดียวเราจะเอาเข้ามาใช้ยังไง โอเค วิธีการนะครับ วิธีการก็คือ เราไปโหลดไฟล์มาในบทเรียน อาร์ตแคม มีแจก มีสอง มีสองไฟล์ ที่เอามาใช้ได้เลยนะครับ อันหนึ่งก็จะเป็น สารบัญนิวนะครับ อีกหนึ่งก็จะเป็นเมโบสนะครับ เราดาวน์โหลดมานะครับ แตกไฟล์แล้วเราก็ Copy นะครับ Copy ไปวางไว้ที่ไหน Copy ไปวางไว้ที่ โฟลเดอร์ฟอนต์ของ อาร์ตแคม อย่างเช่น ผมใช้ อาร์ตแคม Demo สองพันสิบสาม นะครับ ก็เข้ามาที่ Directory มัน แล้วเข้ามา Directory Font ของมัน เราก็วางนะครับ เรา Copy มาแล้วเราก็วาง จะได้สองตัวนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็มาเปิดใช้ ลองเปิดใช้ดู อ่ะ เราพอมาดูตัว มันจะอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นตัว A สีชมพูเนี่ย นะ เนี่ย มาแล้ว อ่ะ เราดูตัวแรกก่อน ไทย Single Line May นะครับ ตัวนี้ข้อจำกัดของมันคือต้องเลือกเป็นโบสนะครับ อ่า เราพิมพ์ภาษาไทยนะ นะครับ แต่ถ้าเราเลือกเป็นแบบธรรมดาเรกูล่า มันจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ฉะนั้นก็คือเวลาใช้งานให้ติ๊กเป็นโบสด้วย สำหรับฟอนต์ตัวนี้นะครับ โอเค อีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็น ก็คือไทยสารบัญ ไทยสารบัญเนี่ยนะครับ ก็ใช้ได้เลยครับ ทั้งโบสทั้งไม่โบส ทั้งเอียงอะไรก็ใช้ได้หมด นะครับ ใช้ได้หมด เรามาลองออกโค้ดกัน นะครับ ออกโค้ดกัน ง่ายๆ อย่างเช่น เลือก เขียนโปรไฟล์นะครับ เลือกเป็น along นะครับ along vector นะครับ สัก ศูนย์จุดสาม ถ้าแกะนำเพจก็ประมาณ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม นะครับ ก็จะใช้ดอก อ่า ผมจะลองลองใช้ดอกเป็นบีบิตธรรมดา เก้าสิบ องศาที่หาซื้อได้ทั่วไป ลองดูนะครับ แล้วก็ calculate ลองซิมดูนะครับ เนี่ยฮะ เวลาแกะออกมาตัวตัวหนังสือแต่ละตัวก็จะแตกต่างกันแบบนี้ อ่า ก็ไปปรับใช้กันดูนะครับ โดยส่วนมากก็เอาไปใช้ เขียนเนมเพจอะไรพวกเนี้ย ก็จะง่าย อ่า แบบ ประมาณนี้นะครับ คิดว่าคงเข้าใจและสามารถเอาเข้ามาใช้งานได้ โอเคครับ ผมก้าววชิระ บทจากบทเรียน อาร์ตแคม นะครับ ในเฟซ ขอบคุณครับผม